เอาละครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 39 ในบทที่ 10 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็เพิ่งได้รับจิตวิญญาณมานะครับจาก สุสานสวรรค์นะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ
指缝中的光点燃了梦魇，一路赤焰为谁祭奠着一？
บทที่ 10 คืนสุกดิบก่อนมหาสงคราม เงาร่างมหึมาประหนึ่งยืนง้ำค้ำฟ้าภายใต้เงาร่างสายนั้นร่างพลังงานทั้งมวลในสุสานตัวสั่นสะท้านพลานุภาพอันน่ากลัวนั้นแทบจะทำให้ร่างของพวกเขาแตกทลายบนฟ้าเรือนร่างของเซียวเสวียนโปร่งใสโดยสมบูรณ์ในดวงตาฝ้าฟางคู่นั้นยังปริ่มปรีด้วยความปลาบปลื้มจวนจมดับสูญ หลังเรือนร่างของเซียวเสวียนกลายเป็นความว่างเปล่าเงาร่างมหึมานั้นยังคงคุกเข่าข้างหนึ่งเนิ่นนานให้หลังร่างมหึมาค่อยๆหดเล็กจนกระทั่งเหลือเท่าขนาดคนปกติยืนสงบนิ่งกลางอากาศ ท่านบรรพชน เซียวเหยียนมองดูตำแหน่งที่เซียวเสวียนเลือนลับไปพึมพำแผ่วเบาตามด้วยยืดฝ่ามือออกเล็งใส่ห้วงอากาศเวิ้งว้างนั้นแล้วกำเบาๆคอยหลังการแบมือของเขาดวงแสงไร้สภาพที่คนทั่วไปมองไม่เห็นดวงหนึ่งปรากฏขึ้นบนอุ้งมือนี่คือตราอัตลักษณ์ของเซียวเสวียนตราชนิดนี้มีเพียงผู้แก่งกล้าที่มีจิตวิญญาณเข้าสู่เขตแดนปรมาตมันสามารถมองเห็นไม่เช่นนั้นต่อให้พลังปราณยุทธของเขาบรรลุถึงระดับเทพยุทธ9ดาวระยะปลายก็ไม่มีทางสัมผัสถึงการดำรงอยู่อันลี้ลับอัศจรรย์ชนิดนี้ กล่าวในมุมใดมุมหนึ่งเซียวเสวียนตอนนี้วิญญาณได้แตกดับไปแล้วผู้แก่งกล้าสูงสุดที่เคยยิ่งยงบนมหาพิภพโต้ฉีท่านนั้นสูญสลายจากโลกนี้โดยสมบูรณ์ทว่าสำหรับเซียวเหยียนที่จิตวิญญาณบรรลุถึงเขตแดนปรมาตมันกลับหาใช่เช่นนั้นไม่ตราดวงนี้อาจมอบชีวิตให้กับเซียวเสวียนอีกครั้งส่วนวิธีการนั้นต่อให้เป็นเซียวเหยียนในเวลานี้ก็ยังทำไม่ได้บางทีเมื่อเขาเข้าสู่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธในตำนานได้อย่างแท้จริงอาจกระทำได้แต่ไม่ว่าอย่างไรนี่ก็คือความหวังชนิดหนึ่งแม้เลื่อนลอยกลับคุกรุ่นอยู่ในใจ กลางอุ้งมือตาอัตลักษณ์ของเซียวเสวียนที่คนทั่วไปมองไม่เห็นค่อยๆลอยขึ้นจากนั้นเจาะเข้าหว่างคิ้วเซียวเหยียนพลังจิตวิญญาณอันลึกล้ำไพศาลของเขาปกปักรักษาบางทีวันหนึ่งวันใดข้างหน้าท่านผู้เฒ่าที่ยินดีสละซึ่งทุกสิ่งเพื่อตระกูลเซียวท่านนี้ยังสามารถปรากฏขึ้นบนโลกนี้อีกคราหลังเก็บตาเรียบร้อยเซียวเหยียนถอนใจเบาๆก้มหน้าลงมองดูโลกของสุสานสวรรค์แห่งนี้แม้กล่าวว่าที่นี่ผ่านไปแค่2 เดือนหรือถ้าเป็นทวีปมัชฉิมยิ่งไม่ถึงครึ่งเดือนแต่เขากลับอยู่ในสุสานแห่งนี้เกือบ2 ปี เขาต้องใช้เวลาถึง2 ปีกว่าจะหล่อหลอมวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ได้เบ็ดเสร็จโชคดีที่เวลาในสุสานแห่งสวรรค์นั้นมีการผกผันหาไม่กว่าเขาจะออกจากด่านไม่ทราบว่าโลกภายนอกจะกลายเป็นสภาพใดแล้ว จิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมัน เซียวเหยียนกำมือเล็กน้อยสายตาทอดไกลความรู้สึกแปลกๆชนิดหนึ่งล่องลอยขึ้นกลางใจความรู้สึกนั้นเหมือนกับสุสานสวรรค์ทั้งผืนอยู่ในกำมือ ทลายเซียวเหยียนยืดฝ่ามือออกไปขยุ่มอากาศเบาๆภูเขาศิลาลูกหนึ่งที่อยู่ไกลโพ้นระเบิดกระจุยเป็นผุยผงรอยคุ้งโดยไม่มีวี่แววล่วงหน้าพลังจิตวิญญาณทอดยาวถึงมุมหนึ่งของสุสานสวรรค์ตามด้วยนึกคิดของเขา ขอบเขตของการทอดยาวชนิดนี้กินอาณาบริเวณกว้างไกลกว่าอดีตไม่รู้กี่เท่าและทุกซอกทุกมุมที่จิตวิญญาณของเขาเหยียดถึงท่าโจมตีของเขาก็สามารถส่งผ่านระยะทางเป็นหมื่นลี้ได้ในทันทีที่ลงมือจิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันและมหาตมันสมบูรณ์พร้อมเพียงห่างกันหนึ่งก้าวกับราวแผ่นฟ้าและผืนดินระหว่างสองเขตแดนนี้ไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบมีเพียงถ่องแท้ในความยิ่งใหญ่ของเขตแดนปรมาตมันอย่างลึกซึ้งจึงจะกระจ่างชัดเหตุไฉนด่านอุปสรรคนี้ต่อให้ทุ่มเททั้งชีวิตก็ยังไม่แน่จะข้ามผ่านไปได้เพราะระหว่างสองเขตแดนนี้ หนึ่งคือเทพเจ้าหนึ่งคือมนุษย์ บางทีถึงเวลาต้องไปแล้วเซียวเสวียนดับสลายสุสานสวรรค์แห่งนี้ไม่มีอะไรให้เขาต้องอาลัยอาวรณ์แต่เนื่องจากหล่อหลอมและกลืนกินวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เซียวเหยียนสามารถรู้สึกได้ว่าตัวเองมีอำนาจสูงสุดในห้วงมิติผืนนี้ซึ่งก็หมายความว่าต่อให้หลังจากนี้อำลาพิภพกู่เขายังคงเข้าสู่สารสวรรค์ผ่านทางอุโมงค์ห้วงอากาศจากที่ใดก็ได้และใครก็ตามที่ต้องการฉีกเปิดห้วงอากาศเพื่อเข้ามายังสู่สารสวรรค์ก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากเขาก่อนกล่าวในมุมใดมุมหนึ่งเซียวเหยียนนั้นก็เหมือนกับผู้ปกครองสุสานสวรรค์แห่งนี้ใครเข้าใครออกล้วนต้องขออนุญาตเขาทั้งสิ้น สำหรับของสมนาคุณที่พ่วงท้ายมาด้วยนี้กลับทำให้เซียวเหยียนตื่นเต้นยินดีอยู่บ้างแม้ด้วยพลังฝีมือของเขาในตอนนี้พลังงานหนาแน่นในสุสานสวรรค์ไม่มีประโยชน์ต่อเขามากนักแต่ความเหลื่อมล้ำด้านเวลาของสุสานสวรรค์กับทวีปมัดฉิมกลับยั่วยวนใจเป็นพิเศษเพราะประสิทธิภาพการฝึกที่สูงขึ้นล้วนเป็นผลดีกับตัวเขาและกลุ่มอิทธิพลในสังกัด ข้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจัดสร้างห้วงมิติเอง เซียวเหยียนพึมพำยิ้มยิ้มเขาพึงพอใจกับของสมนาคุณชิ้นนี้มากถึงอย่างไรถ้าให้เขาสร้างห้วงมิติเองเขาคงไม่มีคุณสมบัติที่อัศจรรย์พันลึกเช่นนี้เพราะความสามารถระดับนั้นเป็นผู้แก่งกล้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธ ระงับความตื่นเต้นยินดีในใจเซียวเหยียนยกนิ้วกรีดวาดอากาศท่าตรงหน้ารอยแยกสายหนึ่งปรากฏขึ้นทันตาเขากวาดมองห้วงมิติผืนนี้อีกรอบแล้วย่างเท้าเข้ารอยแยกหลังการขยุกขยิกพักหนึ่งห้วงมิติสุสานสวรรค์แห่งนี้ก็มลายหายจากเส้นสายตาของเซียวเหยียนณพิภพกู่บนน่านฟ้าของเทือกเขาที่กว้างไกลสุดตาเงาร่างหลายสายยืนหยัดกลางหาวแต่ละคนหลีตาเล็กน้อยมองดูห้วงอากาศที่ไหวกระเพื่อมดุจระลอกน้ำผืนนั้น ประมุขกูหยวนเกิดอะไรขึ้นเหลยอิงเอ่ยถามกูหยวนด้านข้างอย่างแปลกใจ เวลาครึ่งเดือนครบแล้วถ้าเซียวเหยียนยังไม่ออกมาตระกูลหุนอาจลงมือกับบิดาเขาจริงๆเหยียนจิ้นที่ยืนอีกด้านหนึ่งเปิดปากกล่าวนับตั้งแต่เซียวเหยียนเข้าสู่ศาลสวรรค์จนบัดนี้ยังไม่มีวี่แววจะกลับออกมาและกำหนดเวลาที่ตระกูลหุนนัดหมายไว้ก็เข้มงวดก็งวดเข้าใกล้มาทุกทีแล้ว สุสานสวรรค์ปิดสนิทอุโมงค์ห้วงอากาศตรงนี้ก็ถูกปิดตายเช่นกันก่อนหน้านี้ข้าลองเปิดอุโมงค์ดูกลับถูกพลังสายหนึ่งดีสะท้อนกลับมาความรู้สึกนั้นคล้ายกับว่าตอนนี้สุสานสวรรค์มีเจ้าของแล้ว กูหยวนมุ่นคิ้วแน่นคำพูดที่กล่าวออกมากลับทำให้คนอื่นตื่นตระหนกเจ้าของสุสานสวรรค์แห่งนี้มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือผู้แก่งกล้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธที่สร้างมันขึ้นมาหลายปีมานี้สุสานสวรรค์อยู่ในสภาพไร้นายแม้พวกเขาเคยมีความคิดจะหล่อหลอมมันแต่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวทุกรายพวกมิติที่เจ้าจักรวาลยุทธเป็นผู้สร้างขึ้นมิใช่ใครๆจะกำกับควบคุมได้ด้วยเหตุนี้ขณะได้ยินคำพูดของกูหยวนต่อให้คนสองคนใจคอหนักแน่นยังอดรู้สึกเหลือเชื่อไม่ได้แต่พวกเขาก็ทราบด้วยกำลังความสามารถของกูหยวนยามสัมผัสต้องไม่คลาดเคลื่อนแน่นอน แล้วพี่เซียวเหยียนสวินเอ๋อที่ยืนข้างกายกูหยวนหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดหลังได้ฟังคำพูดของบิดาสุสานสวรรค์มีผู้ปกครองหรือไม่นางไม่สนใจใคร่รู้แต่ตอนนี้เซียวเหยียนยังอยู่ในนั้นถ้ากูหยวนเปิดอุโมงค์ไม่ได้แล้วเซียวเหยียนจะกลับออกมาได้อย่างไร ข้าจะลองดูอีกทีกูหยวนหน้าเครียดเล็กน้อยด้วยพลังฝีมือของเขาต่อให้สุสานสวรรค์ปรากฏผู้ปกครองลึกลับอะไรขึ้นมาจริงๆก็มิอาจขัดขวางการเข้าไปของเขาได้เช่นกันจบคำกูหยวนประกอบท่ามือพลังงานฟ้าดินหวีดหวิวปั่นป่วนแล้วกลายเป็นฝ่ามือพลังงานขนาดหมื่นฟุตข้างหนึ่งกลางนภาอากาศอย่างรวดเร็วจากนั้นขยุ่มลงไปห้วงอากาศที่ไหวกระเพื่อมนั้นเงามืดผืนมหึมาบดบังเทือกเขาโดยรอบ ฝ่ามือพลังงานว่องไวยิ่งแค่วาบเดียวก็โผล่ขึ้นที่ห้วงอากาศผืนนั้นทว่าจังหวะที่กำลังจะจู่โจมการสั่นกระเพื่อมที่บริเวณนั้นจู่ๆทวีความรุนแรงตามด้วยคลื่นพลังงานสายหนึ่งแผ่กระจายออกปะทะกับฝ่ามือยักษ์เต็มเหนี่ยวถึงกับสะเทือนหนึ่งโจมตีของกู่หยวนสลายไป เหตุพลิกผันเฉียบพลันสร้างความตะลึงงันแก่ทุกคนกู่หยวนมีพลังฝีมือระดับใดผู้แก่งกล้าสูงสุดแห่งมหาพิภพหนึ่งท่านี้ของเขาต่อให้แก่งกล้าอย่างเหลยอิงหรือเยี่ยนจิ้นก็ต้องใช้ออกด้วยพละกำลังทั้งหมดจึงจะต้านรับได้ทว่านั่นแค่คลื่นพลังงานสายหนึ่งกลับสามารถหักล้างท่าโจมตีนี้ นี่มันคลื่นจิตวิญญาณงั้นเหรอเป็นไปได้อย่างไร ความสะเทือนขวัญดำรงอยู่ในพริบตาเหลยอิงกับเยี่ยนจิ้นอุทานเสียงตระหนกแค่ใช้ออกด้วยพลังจิตวิญญาณก็สยบหนึ่งฝ่ามือของกูหยวนได้นั่นต้องเป็นพลังจิตวิญญาณที่แก่กล้าปานใด เรื่องราวพลิกผันตั้งค่ายกลสามเซียนตระกูลกู่ที่อยู่ด้านหลังไม่ไกลจากกูหยวนสีหน้าเครียดเคร่งในทันใดหนึ่งเสียงตวาดสั่งเทือกเขาโดยรอบก็มีผู้แก่งกล้าตระกูลกูโชบูบออกมาพร้อมกับเคลื่อนขับเคลื่อนปานยุทธในกายอย่างเร่งด่วน ไม่ทราบผู้สูงส่งเป็นยอดฝีมือจากถิ่นใดที่นี่คือตระกูลกูพวกเรามีเพียงมารับคนหามีแผนอุบายอื่นใดไม่จัดตั้งค่ายกลเสร็จกู่เต้าตะโกนเสียงดังด้วยสีหน้าขึงขังเสียงของกู่เต้าเพิ่งสิ้นสุดห้วงอากาศที่สั่นกระเพื่อมผืนนั้นค่อยๆปรากฏอุโมงค์ขึ้นตามด้วยเงาร่างสายหนึ่งเยื้อนย่างออกมาช้าๆท่ามกลางสายตาตึงเครียดของกลุ่มผู้แก่งกล้าตระกูลกู่ เอ๊ะ แค่รับคนใหญ่ต้องเอิกกระเริกปานนี้เงาร่างสายนั้นก้าวเท้าออกมาจากอุโมงค์ห้วงอากาศแวบแรกก็เห็นค่ายกลและกองทัพผู้แก่งกล้าตระกูลกู่ยืนตั้งหน้าเต็มเขาพลันทำหน้าแปลกพิลึก เสียวเหยียนงั้นเหรอและเห็นเงาร่างที่ก้าวออกมาจากอุโมงค์ห้วงอากาศสายนั้นคนทั้งหมดตื่นตะลึงเมื่อครู่มียอดฝีมือผู้หนึ่งประมือกับประมุขตระกูลพวกเราก็เลยกูเต้าถอนใจเฮือกโบกมือให้ทุกคนผ่อนคลายพลางยิ้มกล่าวกับเซียวเหยียนทว่ายังไม่ทันจบคำกลับเห็นแววตระหนกบนหน้ากูหยวนยามนั้นชะงักเสียงทันที คนเมื่อครู่คือเจ้างั้นเหรอกูหยวนจ้องหน้าเซียวเหยียนเขม็งใจกลับเต้นละส่ำได้ยินประโยคนี้ทุกคนรวมทั้งสวินเอ๋อเยี่ยนจินและเหลยอิงเผยสีหน้าตกใจทว่าคำตอบของเซียวเหยียนยิ่งทำให้ตกตะลึงกว่าเดิม ดูเหมือนจะใช่ จิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันเป็นไปได้อย่างไรเนี่ยสายตามากมายตะลึงมองเงาร่างหนุ่มแน่นที่ก้าวออกมาจากอุโมงค์ห้วงอากาศนั้นแม้แต่กูหยวนที่มีตบะแก่กล้ายามนี้ยังเผยสีหน้าเหลือเชื่ออย่างสุดระงับจิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันแม้ไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความสะพรึงเท่ากับผู้แก่งกล้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธแต่จะอย่างไรก็มีความเกี่ยวข้องกันอยู่บ้าง พึงทราบว่าต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าอย่างเหยียนจิ้นหรือเหลยอิงที่บรรลุถึงระดับเทพยุทธ8ดาวพลังจิตวิญญาณยังไม่เคยขึ้นถึงเขตแดนนั้นและพวกเขาก็จำได้อย่างแม่นยำครึ่งเดือนก่อนจิตวิญญาณของเซียวเหยียนยังอยู่ที่เขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อม ครึ่งเดือนเวลาครึ่งเดือนทำอะไรได้การฝึกเล็กๆน้อยๆครั้งหนึ่งก็หมดเวลาไปครึ่งเดือนแล้วทว่าในครึ่งเดือนนี้พลังจิตวิญญาณของเซียวเหยียนที่ออกมาจากสุสานสวรรค์กลับมีความเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เห็นฝูงชนจู่ๆเงียบเสียงเซียวเหยียนอดส่ายหน้าไม่ได้แม้โรคภายนอกเพิ่งผ่านไปครึ่งเดือนแต่เขาอยู่ในสุสานสวรรค์กลับใช้เวลาเกือบ2 ปีดังนั้นคนอื่นรู้สึกเหลือเชื่อเขากลับไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ การฝึก2 ปีบวกกับพลังแห่งจิตวิญญาณที่มากมายมหาศาลของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ทำให้เขาบรรลุถึงเขตแดนนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าเหลือเชื่ออันใด เจ้าทำได้อย่างไรเหยียนจิ้นเลียปากก่อนเอ่ยถามอย่างห้ามใจไม่อยู่แม้พวกเขาไม่ได้เน้นฝึกจิตวิญญาณเป็นหลักแต่อย่างไรฝึกมานานหลายปีจิตวิญญาณของพวกเขายังคงหยุดนิ่งที่เขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมซึ่งห่างจากเขตแดนปรมาตมันอีกไกลเท่าไหร่ก็หาทราบไม่ เป็นท่านบรรพชนเซียวเสวียนมอบปาฏิหาริย์ให้ข้าน่ะเซียวเหยียนกล่าวสั้นๆกลับไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดได้ยินประโยคนี้เยียนจินและเหลยอิงตะลึงงันอีกรอบตามด้วยสายหน้ายิ้มคืนความรู้สึกเลื่อมใสที่มีต่อบุคคลผู้นั้นยิ่งลึกล้ำสุดขั้วสมกับเป็นผู้แก่งกล้าสูงสุดแห่งมหาพิภพโต้ฉีแม้สิ้นใจเป็นนานโขกำลังความสามารถยังคงน่ากลัวไม่คลาย แล้วได้รับชีวิตวิธีชุบชีวิตเซียวเสวียนหรือไม่กูหยวนคืนสู่ความเยือกเย็นมองดูห้วงอากาศผืนนั้นด้านหลังเซียวเหยียนพอฟังเซียวเหยียนเงียบงันครู่หนึ่งส่ายหน้ากล่าวว่า วิญญาณของท่านบรรพชนดับสลายในสุสานสวรรค์ไปแล้ว กูหยวนผงะงันอึดใจถัดมาค่อยถอนใจเฮือกหนึ่งแม้ไม่รู้ว่าภายในสุสานสวรรค์เกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่คิดว่าเขตแดนจิตวิญญาณของเซียวเหยียนเลื่อนสูงขึ้นน่าจะเกี่ยวข้องกับการดับสลายของวิญญาณเซียวเสวียนเป็นแน่คุณคิดถึงตรงนี้สีหน้าเขาสับสนปรวนแปรความสัมพันธ์ของเขากับเซียวเสวียนนอกจากคู่แข่งขันยังมีไมตรีระหว่างบุรุษในเวลาเดียวกันเขารู้ถ้าเซียวเสวียนไม่ใช่ประมุขตระกูลเซียวเช่นนั้นพวกเขาสองคนอาจกลายเป็นมิตรสหายรู้ใจแต่เสียดายฐานะของทั้งคู่กำหนดให้พวกเขาไม่อาจกระทำสิ่งใดด้วยความรู้สึกส่วนตัวในใจของเขาวงตระกูลคือสิ่งที่ต้องเทิดทูนสูงสุด พรุ่งนี้เป็นวันครบกำหนดครึ่งเดือนที่ตระกูลหุนบอกไว้กูหยวนประสาน10 นิ้วสายตาจับจ้องเซียวเหยียนเจ้ามีแผนอย่างไร จะมีแผนอะไรได้เพื่อท่านพ่อข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเซียวเหยียนส่ายหน้าไปมาเขาเองก็จนใจไม่ว่าอย่างไรก็ต้องช่วยท่านพ่อออกมานี่เป็นคำสัญญาที่เขาได้ให้ไว้กับพวกพี่ชายทั้งสองได้ยินเช่นนี้เหลยอิงกับเยี่ยนจิ้นสบตากันแวบหนึ่งได้แต่ทอดถอนใจพวกเขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่อาจตำหนิใครหยกโบราณในมือเซียวเหยียนเป็นสมบัติของตระกูลเซียวเขามีสิทธิ์ขาดแค่ผู้เดียวยิ่งกว่านั้นเวลานี้เซียวเหยียนคือพันธมิตรที่ทรงพลังในการต่อกรตระกูลหุนโดยเฉพาะเมื่อเขาออกจากสุสานสวรรค์รอบนี้ต่อให้เป็นพวกเขาสองคนก็ไม่กล้าดูแคลนว่าอีกฝ่ายเป็นชนชั้นผู้เยาว์เพราะพวกเขาตระหนักชัดหากประมือกันขึ้นมาเซียวเหยียนที่มีจิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันจะไม่ครั่นครามพวกเขาอีกแล้วกับคำตอบของเซียวเหยียนกูหยวนไม่รู้สึกแปลกใจเงียบไปครู่หนึ่งจึงกล่าวเช่นนั้นก็พรุ่งนี้ออกเดินทางเถอะครานี้ผู้แกร่งกล้าของพวกเราสามตระกูลจะติดตามเจ้าไปเมื่อบิดาเจ้าปลอดภัยพวกเราจะลงมือทันทีไม่ว่าอย่างไรต้องชิงหยกโบราณกลับมาให้ได้หรือไม่ก็ทำลายมันทิ้งซะ สีหน้าของกูหยวนขึงขังเป็นประวัติการณ์พวกเขาทราบเมื่อใดที่ตระกูลหุนรวบรวมหยกโบราณครบและเปิดถ้ำคฤหาสน์ถัวเสือกูตี้หุนเทียนตี้ก็จะได้รับโอกาสขึ้นสู่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธถึงตอนนั้นใต้ร่านี้ก็จะไม่มีใครต่อกรคนผู้นี้ได้อีกพวกเขากองทัพพันธมิตรก็ไม่ต่างจากฝูงมดเขย่าต้นไม้ในสายตาหุนเทียนตี้ เซียวเหยียนผงกศีรษะมีสามตระกูลติดตามเขามั่นใจในการรับมือตระกูลหุนย่อมมากขึ้น ตระกูลหุน มั่นใจในการรับมือตระกูลหุนมากขึ้นแม้ตอนนี้บรรลุเขตแดนปรมาตมันแต่ไม่ได้หมายถึงเซียวเหยียนจะต่อกรผู้แก่งกล้าสูงสุดอย่างหุนเทียนตี้ได้ยิ่งกว่านั้นตระกูลหุนมีผู้แก่งกล้าคับคั่งต่อให้หุนเทียนตี้ไม่ออกโรงลำพังแค่เพลิงอนัตตากลืนอัคคีสี่เทวมารตระกูลหุนก็เพียงพอทำให้เขาปวดขมับแล้ว พวกเราส่งข่าวไปที่ภาคีวังเวหนเรียบร้อยคิดว่าพรุ่งนี้คนของเจ้าคงจะถึงเทือกเขาจังเถียนตอนนั้นสี่ฝ่ายสนธิกำลังก็ไม่ต้องเกรงกลัวตระกูลขุนกูหยวนกล่าวเซียวเหยียนผงกศีรษะอีกครั้งตอนนี้ขุมกำลังของภาคีวังเวหนเริ่มพระงาดนอกจากบุคคลระดับพันพจารย์หอคอยโอสถและเซียวเสินเวลานี้เขายังมีจิตวิญญาณบรรลุเขตแดนปรมาตมันวิจารณ์ด้านขุมกำลังโดยรวมกลับไม่น้อยหน้าตระกูลเหยียนและเล่ยสักเท่าไหร่ ช่วงที่เจ้าเข้าสู่ศาลสวรรค์ข้าได้ลงมือจัดสร้างอุโมงค์ห้วงอากาศทะลุถึงกัน3ตระกูลครานี้ขอเพียงห้วงมิติตระกูลใดมีความผันผวนจะสะท้อนกลับมาอีก2ตระกูลในทันทีนอกจากนี้ทั้ง3ตระกูลเข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดผู้อาวุโสที่เก็บตัวอยู่ทั้งหมดถูกเรียกกลับมาเมื่อใดที่มีคำสั่งก็รวมพลได้ทันที โศกนาฏกรรมของตระกูลหลิงสือและเย่า3ตระกูลมอบบทเรียนสุดท้ายแก่3ตระกูลที่เหลือฉะนั้นการเชื่อมมิติครั้งนี้กูหยวนจึงลงมือด้วยตัวเองบนโลกนี้น่าจะไม่มีใครทำลายปราการที่เขาจัดสร้างขึ้นโดยที่เขาไม่ระแคะระคายได้จุดนี้ต่อให้เป็นหุนเทียนตี้ก็ไม่มีทางเว้นแต่จะขึ้นสู่เจ้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธอย่างแท้จริง ในเมื่อเจ้าออกจากด่านอย่างราบรื่นเวลานี้นับว่าหมื่นเรื่องพร้อมผลักสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือรอคอยวันพรุ่งนี้ได้ยินคำพูดของกูหยวนทุกคนสีหน้าเคร่งขรึมพวกเขาทราบพรุ่งนี้จะมีศึกใหญ่ระดับสถานฟ้าขนาดของสงครามสนามนี้อาจมโหฬารที่สุดในรอบหลายพันปีของมหาพิภพโต้ฉี รัตติการปกคลุมพิภพกูแสงจันทร์เย็นตาฉาดทองฉายส่อง เรือนเล็กที่เงียบสงัดกลางป่าไผ่เซียวเหยียนยืนมือไพล่หลังแหงนมองท้องฟ้าราตรีด้วยความรู้สึกซับซ้อนนับตั้งแต่ออกจากแดนอัธการมาถึงทวีปมัชฉิม10 กว่าปีผ่านไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวระหว่างนั้นหนุ่มน้อยคนหนึ่งสลัดความอ่อนใสไร้เดียงสาทั้งมวลดันด้นทีละก้าวจากวันที่ไร้ซึ่งชื่อเสียงในอดีตบัดนี้ดำรงตำแหน่งประมุขภาคีที่พังอาจงามเหนือทวีปมัชฉิมทว่าสิ่งที่ผลักดันให้เขาก้าวเดินจนถึงทุกวันนี้มีเพียงปฏิทานที่เรียบง่ายประการเดียวคือช่วยชีวิตบิดาที่ไม่ได้เห็นหน้ามานานหลายปีท่านพ่อพรุ่งนี้พวกเราจะได้เจอกันแล้วเซียวเหยียนบีบมือเบาๆแผ่นหยกเก่าแก่ปรากฏขึ้นบนอุ้งมือบนหยกโบราณมีจุดแสงอ่อนจางจุดหนึ่งกำลังกระพริบเซียวเหยียนลูบนิ้วผ่านจุดแสงนั้นตามด้วยเงยหน้าขึ้นสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่ง แม้เวลานี้เซียวเหยียนกลายเป็นผู้แกร่งกล้าระดับยอดสุดที่ยืนตระหง่านเหนือผู้คนนับไม่ถ้วนของมหาพิภพผืนนี้ทว่าเขากลับไม่เคยลืมช่วงเวลาที่ถูกผู้คนเยาะเย้ยเพราะตกต่ำจากอัจฉริยะเป็นเศษสวะตอนอยู่ในเมืองอู่ฐานความเมตตาอาทรของพ่อนั้นไม่เคยผันแปรเป็นความเย็นชาเพราะวาจาถากถางของคนภายนอกตรงกันข้ามยังตำหนิตัวเองด้วยซ้ำ3 ปีที่ถูกประนามหยามเหยียดเซียวเหยียนอดกลั้นไว้โดยตลอดจนกระทั่งดักแด้ลอกคราบเป็นผีเสื้อเซียวจั่นคือปัจจัยสูงสุดอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้เหยียนเอ๋อเก่งกว่าที่ท่านคาดหวังเมื่อปีนั้นเสียอีกเซียวเหยียนพึมพำเขาพากเพียรฝึกปรือเวลานี้บรรลุถึงยอดสุดของมหาพิภพท่านพ่อที่จดจ่อเฝ้ารอเสมอมากลับไม่อาจได้เห็นกับตา พี่เซียวเหยียน ระหว่างที่เซียวเหยียนงึมงำเสียงค่อย ร่างอรชรสายหนึ่งอิงซบแผ่นหลังเบาๆลำแขนนวลผ่องโอบกอดรอบเอว ดวงหน้าพิมพ์เพราเชิดขึ้น ภายใต้แสงจันทร์ทำให้สีบุหรันหมองหม่น ถ้าท่านอาเซียวได้รับรู้ถึงความสำเร็จของท่านในตอนนี้ต้องปลื้มใจมากแน่ๆเลยเซียวเหยียนพลิกฝ่ามือกุมมือสวินเอ๋อสะกดความรู้สึกในใจก่อนหมุนตัวกลับมารั้งร่างคนงามเข้าในอ้อมกอดยิ้มกล่าวว่า ตอนเด็กข้าเคยบอกท่านพ่อว่าจะให้สวินเอ๋อมาเป็นภรรยาข้าตอนนั้นท่านพ่อยังดุข้าว่าอย่าเพ้อฝันแต่ข้ามองออกว่าพ่อเองก็พึงใจและชื่นชมเจ้ามากเช่นกันครานี้ช่วยท่านพ่อออกมาข้าจะให้ท่านจัดงานแต่งให้เราสองคน สวินเอ๋อซุกหน้าบนทรวงอกของเซียวเหยียนเบาๆได้ยินถ้อยคำชุดนี้อดจะเอียงอายมิได้แต่ในดวงตาสวยซึ้งกลับวูบไหวด้วยประกายความสุขตามด้วยผงกศีรษะนิดนึงอย่างขัดเขิน มองดูดวงง่างามพริ้งสวยสดปานบุปผาในอ้อมแขนเซียวเหยียนอุ่นกรุ่นเต็มทรวงหัวเราะชอบใจ วันรุ่งขึ้นเมื่อแสงตะวันเริ่มจับขอบฟ้าตระกูลกู่ที่เงียบสงบกลับประหนึ่งคลื่นลมกระโชกแรงกลิ่นอายแก่งกร้าวมากมายพุ่งทะลักอย่างรวดเร็ว มหาสงครามมาถึงในที่สุด คุณหนูนายน้อยเซียวเหยียนถึงเวลาแล้วหน้าเรือนไผ่ใบหน้าแก่ชราของหลิงอิงยิ้มมองบานประตูที่ปิดสนิทพลางส่งเสียงเรียกเบาๆ แอดประตูห้องเปิดออกตามเสียงเซียวเหยียนก้าวเนิบนาบออกมาคอยหลังการย่างเท้าของเขาพลังงานฟ้าดินทั่วบริเวณระส่ำเล็กน้อยลูกตาดำจัดดุจเทพเจ้าคู่นั้นทำให้หลิงอิงเผลอโค้งกายจนต่ำเพราะว่ารอยปลาบปลื้มตรงมุมปากกลับกดลึกยิ่งขึ้นครุ่นคะนึงถึงปีนั้นหนุ่มน้อยยังอ่อนหัดไม่ประสาเวลาไม่กี่ปีกลับขึ้นสู่จุดสูงสุดที่แม้แต่เขายังต้องแหงนคอมอง สายตาคุณหนูเฉียบคมมากหลิงอิงแย้มยิ้มอ่อนโยนเงยหน้าขึ้นมองยอดประตูเฉิดโฉมที่ยืนสงบข้างกายบุรุษหนุ่มราวกับว่ามีเพียงอยู่ข้างกายเซียวเหยียนมุกจรัสแสงแห่งตระกูลกู่เม็ดนี้จึงจะเก็บงำความประกายรัศมีอันบาดตาของนางกลายเป็นสาวน้อยที่ว่านอนสอดง่ายคนหนึ่งก็เหมือนกับเมื่อนานมาแล้วสาวน้อยชุดเขียวที่เดินอมยิ้มตามหลังหนุ่มน้อยตลอดเวลาในเมืองอู่ฐานคนนั้นหลิงเหล่าพวกเราต้องไปแล้วเซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นทอดตามองทั่วเขาเบื้องหน้าเขาได้รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายลึกล้ำโอฬารจำนวนมากกำลังรวมตัวอยู่ที่นั่นอย่างว่องไวอีกสองฟากของเทือกเขาก็มีคลื่นความผันผวนของห้วงอากาศแพร่มาดูท่าผู้แก่งกล้าตระกูลเหยียนกับตระกูลเล่ยก็ออกเดินทางแล้วเช่นกันจบคำเซียวเหยียนไม่รอช้าจูงมือสวินเอ๋อไว้มั่นแล้วปราดล่างทะยานขึ้นนภาอากาศ นายน้อยเซียวเหยียนขอให้คว้าชัยกลับมา มองส่งเงาหลังของเซียวเหยียนหลิงอิงยิ้มกล่าวพึมพำ เมื่อพวกเซียวเหยียนสองคนปรากฏขึ้นบนน่านฟ้าของเทือกเขาทั่วบริเวณนั้นเริ่มมีกลุ่มคนเกลื่อนกลนผู้แก่งกล้าตระกูลกู่มากมายเหินลอยขึ้นฟ้าจัดระเบียบกระกวนทัพอย่างเป็นระเบียบพ่วงแผ่ซ่านกลิ่นอายลึกล้ำโอฬารผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวแต่ยานุภาพนั้นต่อให้เป็นเซียวเหยียนที่จิตวิญญาณเข้าสู่เขตแดนปรมาตมันยังอดชำเลืองมองไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าถึงแล้วเหรอขณะทั้งสองปรากฏตัวเงาร่างกูหยวนก็ปรากฏขึ้นข้างกายเขากวาดตาบนร่างของสองคนในดวงตามีรสชาติที่บอกไม่ถูกชนิดหนึ่งอึดใจถัดมาเขาพลันยิ้มกล่าวดูเหมือนพวกเจ้าอยากให้ข้าเป็นท่านตาโดยเร็วที่สุดกระมังกูหยวนจู่ๆโผล่ขึ้นมาเช่นนี้ไม่แต่เซียวเหยียนผงะอึ้งสวินเอ๋อยิ่งหน้าแดงเปล่งเหมือนผิงกัวผลแอปเปิลนะครับที่สุกจัดน่าเอ็นดูเป็นที่สุด <laughs> เซียวเหยียนไอแห้งๆนึกไปถึงกูหยวนที่วางมาดหน้าเกรงขามตลอดเวลาจะกล่าววาจาสัพยอกเช่นนี้ยามนั้นอดสายหน้าอ่อนใจไม่ได้ตามด้วยกวาดสายตาแวบหนึ่งกล่าวว่า ตระกูลกูจะทุ่มสัมกำลังทั้งหมดงั้นเหรอ ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ขุมกำลังแท้จริงจำเป็นต้องสำแดงออกมาคู่ต่อสู้ของพวกเราเป็นถึงตระกูลหุ่นที่ลี้ลับสุดอย่างจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดกูหยวนถอนใจก่อนกล่าวเซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยเส้นสายตากวาดผ่านกองทัพผู้แก่งกล้าเหล่านั้นนึกสถานขวัญอีกครั้งกับขุมกำลังของตระกูลกูในตระกูลกูกูหยวนมีพลังฝีมือแกร่งที่สุดถัดลงมา น่าจะเป็นกูเรียราชันพยับหมอกที่เซียวเหยียนเคยเจอไม่บ่อยเดาว่าพลังฝีมือของคนผู้นี้คงบรรลุถึงระดับเทพยุทธ8ดาวระยะต้นแล้วแม้ยังด้อยกว่าประมุขตระกูลเล่ยกับตระกูลเหยียนเล็กน้อยแต่จัดว่าค่อนข้างแกร่งกร้าวใต้ราชันพยับหมอกของกูเลี่ยก็คือสามเซียนตระกูลกูพลังฝีมือของสามคนนี้อยู่ที่เทพยุทธ7ดาวไล่เลี่ยวกับสี่เทวมารตระกูลหุ่นหลังจากสามเซียนตระกูลกูก็คือบรรดาผู้อาวุโสตระกูลกูผู้อาวุโสเหล่านี้ส่วนใหญ่เซียวเหยียนไม่เคยเจอแสดงว่าเป็นพวกที่ชอบเก็บตัวฝึกวิชาเสมอเซียวเหยียนกวาดตาผ่านๆค้นพบผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธที่บรรลุถึง4หรือ5ดาวไม่ต่ำกว่า5คนกำลังรบระดับนี้หากวางไว้บนทวีปมัชฉิมคือสยบราบคาบทุกถิ่นแดนตระกูลกูสามารถกลายเป็นอันดับหนึ่งแห่ง8เผ่าพันธุ์บรรพกาลต่อจากตระกูลเซียวกลับไม่ใช่แค่คำล่ำลือแสนยานุภาพของพวกเขาสมราคากับตำแหน่งนี้แน่นอนนี่หมายถึงกรณีที่ตัดตระกูลขุนที่ลี้ลับสุดอย่างออกแล้วสำหรับขุมกำลังที่แท้จริงของตระกูลนี้ต่อให้เป็นกูหยวนก็ไม่กล้าพูดว่าเข้าใจได้ลึกซึ้ง ขณะเซียวเหยียนกวาดมองผู้แก่งกล้าตระกูลกูผู้อาวุโสหลายคนนั้นบรรจบสายตากับเขาต่างยิ้มพยักหน้าให้เขาอย่างสุภาพเกรงใจถึงแม้พลังฝีมือแท้จริงของเซียวเหยียนจะแค่เทพยุทธ6ดาวแต่จิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันกลับทำให้พวกเขารู้สึกถึงความกดดันเป็นพิเศษภายใต้การกวาดตาการกวาดมองของลูกตาดำจัดคู่นั้นจิตวิญญาณของพวกเขาคล้ายถูกเจาะทะลุก็มิปานยามนั้นไม่กล้าแสดงท่าทีปรามาสเพราะยุคของเซียวเหยียนแม้แต่น้อย ฟิวขณะเซียวเหยียนถอนสายตากลับมาตรงฟ้าไกลมีเสียงท้ารมดังกระหึ่มตามด้วยเงาดำกลุ่มใหญ่โฉบผ่านเวหาสุดท้ายปรากฏขึ้นบนน่านฟ้าผืนนี้อย่างพร้อมเพรียงทันใดนั้นกลิ่นอายลึกล้ำโอฬารจำนวนมากอวนตลบทำให้พระสุธาอากาศเกิดอาการสั่นสะเทือน ฮ่าฮ่าฮ่าประมุขกูหยวนสหายน้อยเซียวเหยียนครานี้ตระกูลเหยียนเหลาขนมือดีออกมาหมดรังเลยทีเดียว เหยียนจิ้นหัวเราะพลางประสานมือต่อกูหยวนและเซียวเหยียนด้านหลังมีเงาร่างหลายสิบสายยืนหยัดองอาจเงาร่างเหล่านี้แต่ละคนกลิ่นอายกล้าแข็งชัดเจนว่าเป็นผู้แกร่งกล้าแท้จริงทั้งสิ้นสายตาของเซียวเหยียนเพียงกวาดผ่านๆจากนั้นหยุดนิ่งที่ด้านหลังของเหยียนจิ้นตรงนั้นมีสตรีเฉิดฉายที่นุ่งกระโปรงสีแดงคนหนึ่งสตรีแย้มยิ้มหยดย้อยท่วงท่าลีลาสะท้อนความรุ่มลึกอันทรงเสน่ห์แต่เซียวเหยียนมองออกในปราดเดียวสตรีเฉิดฉายผู้นี้คือผู้แกร่งกล้าสูงสุดของตระกูลเหยียนรองจากเหยียนจิ้นพลังฝีมือถึงกับบรรลุเทพยุทธ7ดาวใกล้เคียงกับ3เซียนตระกูลกู่ ขณะสายตาเซียวเหยียนจับนิ่งที่สตรีเฉิดฉายผู้นั้นอีกฝ่ายคลายสังเกตได้เช่นกันช้อนตาขึ้นมาเบาบนใบหน้าสวนพริ้งผุดยิ้มยวนในใจในดวงตาประหนึ่งมีคลื่นกระแสคลื่นแปลกๆถ่ายทอดออกมากระแสคลื่นชนิดนั้นบันดาลให้ผู้มองนั้นเกิดอาการเหม่อลอย วิชารวมจิตงั้นเหรอสำหรับกระแสคลื่นชนิดนี้เซียวเหยียนเผยสีหน้าพิศวงได้ยินว่านี่เป็นวิธีสำแดงพลังจิตชนิดหนึ่งในยุคบรรพกาลสามารถควบคุมสติผู้อื่นได้โดยอีกฝ่ายไม่รู้ตัวจัดเป็นวิชาที่ลี้ลับพิสดารแต่วิชานี้ปกติจะมีผลก็ต่อเมื่อใช้กับคนที่พลังจิตวิญญาณอ่อนด้อยกว่าตนแต่จิตวิญญาณของสตรีเฉิดฉายผู้นี้เพียงหยุดอยู่ที่เขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมจิตวิญญาณระดับนี้สำแดงวิชาลวงจิตอะไรนั่นต่อหน้าเซียวเหยียนกลับกลายเป็นหน้าขันแล้วครุ่นคิดถึงตรงนี้เซียวเหยียนอดส่ายหน้ายิ้มยิ้มไม่ได้สายตาจับจ้องสตรีเฉิดฉายนั้นรังสีคุกคามไร้สภาพสายหนึ่งแผ่พุ่งจากหว่างคิ้วปะทะเบาๆกับกระแสคลื่นที่อีกฝ่ายถ่ายทอดออกมาจากดวงตา ปึก แค่กระทบเบาๆกระแสคลื่นพลังแปลกประหลาดของสตรีเฉิดฉายพังทลายในพริบตาเรือนร่างชดช้อยกระตุกเครื่องมองดูเซียวเหยียนด้วยสายตาแตกตื่นภายใต้รังสีคุกคามสายนั้นจิตวิญญาณของนางถึงกับสั่นสะท้าน จิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันงั้นเหรอสตรีเฉิดฉายเป็นผู้ทรงคุณภูมิคนหนึ่งเพียงตื่นตะลึงชั่วขณะก็แจ่มแจ้งยามนั้นเผยสีหน้าตระหนกรีบเก็บงำจริตเล็กๆของตนเองฮ่าฮ่าฮ่าสหายน้อยเซียวเหยียนนี่ก็คือผู้อาวุโสหัวหลิงของตระกูลเหยียนเราเหยียนจิ้นที่อยู่ด้านข้างสัมผัสได้ถึงรังสีคุกคามจันเช่นกันหันหน้ามายิ้มกล่าวสตรีกับสตรีเฉิดฉาย ข้าเคยเตือนแต่แรกแล้วอย่าสำแดงพลังจิตวิญญาณต่อหน้าสหายน้อยเซียวเหยียนนั่นไม่ต่างจากการหาทุกข์ใส่ตัวเจ้าก็ไม่เชื่อ คือเทพีหัวหลิงไม่ใช่ผู้อาวุโสหัวหลิงสตรีเฉิดฉายเบะปากตามด้วยมองดูเซียวเหยียนด้วยแววตาเป็นประกายหัวเราะเบาๆก่อนกล่าวนึกไม่ถึงอายุยังเยาว์ก็บรรลุเขตแดนปรมาตมันในตำนานแล้วคนไม่อาจวัดที่หน้าตาได้โดยแท้ตระกูลเซียววันวานมีเซียวเสวียนวันนี้มีเซียวเหยียนสวรรค์ช่างโปรดปรานตระกูลเซียวจริงๆด้านหลังหัวหลินผู้กลุ่มผู้อาวุโสตระกูลเหยียนมองดูเซียวเหยียนอย่างตื่นตะลึงเช่นกันเขตแดนปรมาตมันในตระกูลเหยียนของพวกเขากระทั่งประมุขตระกูลเหยียนจิ้นยังไปไม่ถึงระดับชั้นนั้นเลย เทพีหัวหลินชมเกินไปแล้วเป็นเพียงโชคช่วยเท่านั้นเซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มคำว่าเทพีกลับทำให้รอยยิ้มบนหน้าหัวหลิน บานสะพรั่งเห็นได้ชัดว่านางชอบคำเรียกขานเช่นนี้ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วเรื่องที่พวกเราจะทำในวันนี้ข้าขอไม่พูดมากอีกขุมกำลังของตระกูลหุนทุกคนล้วนประจักษ์ชัดหากประมือห้ามชะล่าใจเป็นอันขาดได้ยินกูหยวนเริ่มกล่าวคนของสามตระกูลพากันเงียบเสียงตามด้วยผงกศีรษะเห็นพ้องกูหยวนมีชื่อเสียงบารมีในตระกูลบรรพกาลเหล่านี้ค่อนข้างสูงและพลังฝีมือระดับเทพยุทธ9ดาวระยะปลายก็เป็นที่ยอมรับนับถือของผู้คนในเมื่อทุกท่านเข้าใจดีแล้วเช่นนั้นเคลื่อนขบวนเถอะกูหยวนหันมามองเซียวเหยียนเซียวเหยียนผงกศีรษะเล็กน้อยกูหยวนโบกมือทันใดพลางกลิ่นอายลึกล้ำโอฬารจำนวนมากอวนตลบนภาอากาศไปสิ้นเสียงกูหยวนสะบัดแขนเสื้อห่วงอากาศตรงหน้าฉีกเปิดเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่สายหนึ่งกูหยวนก้าวเท้านำหน้าเข้าอุโมงค์เซียวเหยียนและสวินเอ๋อตามติดอย่างว่องไวถัดไปเป็นผู้แก่งกล้าของสามตระกูลทยอยเข้าไปจนครบจากนั้นอุโมงค์ห้วงอากาศค่อยๆเลือนหายขณะเดียวกับกองทัพขนาดใหญ่เคลื่อนทัพออกจากพิภพกูบนทวีปมัชฌิมศูนย์บัญชาการภาคีวังเวหนก็มีเงาร่างสุดคณานับเหินทะยานออกมุ่งหน้าสู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปมัชฌิมอย่างมืดฟ้ามัวดิน ภาคีวังเวหนยกขบวนผู้แก่งกล้าออกมาอย่างล้นหลามทั่วทั้งทวีปมัชฌิมเดือดพล่านในทันตาใครๆก็ทราบกุลอิทธิพลคู่อริที่สามารถทำให้ภาคีวังเวหนกรีธาทัพอย่างยิ่งใหญ่เช่นนี้มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือตระกูลหุนที่ลี้ลับสุดอย่างเงาทะมึนแห่งมหาสงครามแผ่ปกคลุมทวีปมัชฌิม เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 11 นะครับโอ้โหใกล้จะเข้าถึงการปะทะกันทุกทีแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
站俯瞰这世界疯癫，刀不破入世之魔，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因帝国蔓延，无争无言不变。